คลิปนี้มาวิเคราะห์เรื่องการ พรรคเพื่อไทย พรรคอดีตนายกทักษิณ พรรคตระกูลชินวัตรนี่แหละพูดตรง ไม่สมควรที่จะต้องจะตั้งรัฐบาลกับพรรค ภูมิใจไทยพรรคเนวินเนี่ย พรรคตระกูลชิดชอบเนี่ย เพราะอะไร ผม ฐานะคนรัก ทักษิณชินวัตรรักตระกูลชินวัตร และรักพรรคของท่านแน่นอน 100% 1000% ยันชีวิตจะหาไม่ก็เลือก 100% 1000% ผมบอกตรงตั้งแต่เริ่มต้นแล้วไม่สมควรจับมือกับพรรคนี้เลยเพราะว่าพรรคนี้ผมบอกตรงผมก็ ไม่เคยชอบมาตั้งแต่นานแล้วแต่ โอ้ตั้งแต่มีพรรคการเมืองตั้งแต่ มันจบแล้วครับนายอย่างเงี้ยคือ หักหลัง ท่านอดีตนายกทักษิณมาแล้วอ่ะคือ ผมไม่คิดยังไงนะผมไม่ได้คิดว่าดูถูกคนบุรีรัมย์นะ หรือดูถูกคนที่ไปเลือกเขานะผมบอกตรง แต่ผมไม่เข้าใจว่าเข้ามาได้ยังไง เขาเลือกกันมาได้ยังไง <laughs> แค่นั้นเอง ผมเข้าใจแล้วทีแรกว่ามันเลือกมาได้ยังไงวะมันมาได้ยังไงวะ มันกระแสนไม่ก็ไม่มีหาอะไรสักอย่างอ๋อพอเข้าใจอ๋อ ใช้ กระสุนมากกว่าใช้กระสุนทั่วประเทศอ่ะ ใช้กระสุนมา ใช้บ้านใหญ่ใช้กระสุน เยอะอย่างว่าแหละตอนนั้นกระสุนเยอะตอนเนี้ย ออกจากพรรค ร่วมรัฐบาลไปแล้วตอนเนี้ย คงใส่จะไปหากระสุนยากอะละดูแล้วนะ ผมก็มีความสุขนะที่เห็นพรรค ของอดีตนายกทักษิณพรรคเพื่อไทย ก็ขับไล่ออกไป คือผมมองตรงผมโคตรสะใจเลยนี่พูดตรงนะ คือผมมองตรง มันดีมากแหละสำหรับผมในความคิดผมนะว่าดีมากอะที่ขับพรรคอันนี้ออกไปนะ พรรคงูเห่านี้ออกไปนะ เพราะบอกตรง ผมไม่เคยเข้าตาพรรคนี้เลยจริงๆผมไม่ได้พูดเล่นนะ ผมไม่ได้นั่นขนาดนั้นแต่เกลียดมากเลยเกลียดจริงๆพรรคเนี่ย ผมบอกตรงอะ ไอ้พรรคไอ้ พลังประชาเละอย่างเงี้ยยังไม่น่ารังเกียจเท่าคือหมายความว่าเขาเคยเป็นพรรคเพื่อไทยมาก่อนพรรค อดีตนายกทักษิณมาก่อนเป็นพรรคไทยรักไทยเป็นพรรคอะไรเนี่ย มันมาก่อน คือพรรคไอ้นี่ก็เหมือนกันไอ้รวมไทยสร้างหนี้อย่างเงี้ยมันก็เคยเป็นพรรคไอ้ ของอดีตนายกทักษิณมาก่อนนะเคยเป็น ลูกหม้อเคยว่าเคยอยู่ด้วยกันมาก่อนทั้งนั้นเลยพวกพรรคพวกเนี้ย อันนี้ผม ไม่รังเกียจนะคือหมายความว่ายังไงก็ได้ แต่รังเกียจไอ้3 ปอนะผมยอมรับว่ารังเกียจอยู่แต่3 ปอมันก็ไม่ได้มายุ่งการเมืองตรงนี้อยู่แล้ว อย่างพลังประชาเละอย่างเงี้ยป้อมไม่ได้มาทุกอย่างก็จบ รวมไทยสร้างหนี้เนี่ยตู่ไม่มาทุกอย่างก็จบแค่นี้ก็สบาย แค่นั้น แต่มาพูดถึงว่าไอ้ พรรคงูเห่านี่ที ตั้งแต่มาร่วมรัฐบาลแรกนะกูบอก แม่งเมื่อไหร่มันจะไปอีกทีวะเมื่อไหร่มันจะไปอีกทีวะ นั่งแช่งนอนแช่งอยู่เหมือนกันนะไม่ใช่ว่างุนงี้นะ มึงเข้ามามึงก็ไม่ทำอะไรมึงเข้ามาก็ไม่ทำอะไรมึงทำเป็นนิ่งเฉยนอนนิ่งเฉยคือกู ไปเรื่อยๆไปเปื่อยกะว่างั้นเนี่ย เวลาจะเอาจริงจังอะไรจริงจังที่มาเป็น สวัสดิการให้แก่ประชาชนให้ช่วยเหลือประชาชนมันจริงจังที่ไหนล่ะพรรคเนี่ยถามจริงมันไม่เคยจริงจังเลย มันคิดแต่ว่าผลประโยชน์ของมันอย่างเดียวว่าเอ้ยกูมีผลประโยชน์อย่างเดียวแค่นั้นเอง ถ้าไม่มีผลประโยชน์ถ้ามีผลประโยชน์ให้พี่น้องประชาชน ไม่เคย มีความคิดจากพวกมันเลยอะนี่พูดตรงๆนะ ผมก็ไม่เข้าใจว่า อย่างว่าสถานการณ์พาไปนะก็เลยแบบว่าก็ดี มาเป็นที่แรกก็เป็นรัฐบาลร่วมกันมันก็โอเคอยู่นะ ถือว่า มันก็หุบปากอะไรได้มั่งก็ไม่ต้องพูดมากแล้วก็อะไรมาก็เข้ามามันก็ เดินตามเกมเพราะว่ามันได้ตำแหน่งสูงอ่ะ มหาดไทยอ่ะโอ้ตำแหน่งดีมากเลย สุดยอดแล้ว ทั้งหมดอ่ะผมบอกตรงนะมหาดไทยเนี่ย ครองไปครึ่งประเทศค่อนประเทศแล้วเกือบหมดประเทศแล้วคนมหาดไทยเนี่ยบอกให้ ตำแหน่งใหญ่ๆเนี่ยมหาดไทยทั้งนั้นจำไว้นะ ก็ถึงบอกว่า ไล่ออกไปเสร็จปุ๊บเอามหาดไทยกลับมาเราดูแลเองแล้วภูมิธรรมก็เริ่มทำงานผลงานดีๆอย่างเงี้ยแก่งๆเงี้ยผมมองตรงโอ้โห เอาเหอะ ถ้าสมัยหน้ามันได้เกิดอีกนะเอาแค่ง่ายๆเนี่ยเลือกตั้ง ศรีสะเกษเนี่ยถ้ามันได้เกิดนะถ้ามันชนะนะ ผมบอกตรงเลยว่าโอ้โห คนแถวนั้นเขาคิดอะไรกัน เขาคง ชอบกันเป็นการส่วนตัวนะหรือเปล่ายังไงก็ไม่รู้นะ แต่นี่พูดตรงๆเลยนะถ้าพรรคเขานะประกาศนะ3จังหวัดเขานะ ถ้าเอาง่ายๆอ่ะบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีเกษถ้า3จังหวัดเขานะถ้ารวมตัวกันได้นะไปอยู่รวมกันนะคือพรรค เขาบอกว่า พรรคพญาละแวกนะ ผมว่าโอเคเลยนะ <laughs> บุรีรัมย์ สุรินทร์ศรีสะเกษ แค่นั้นเอง แค่นี้ก็ได้สสเยอะแล้วนะทำเล่นไปนะ พรรคพญาละแวกรวมกัน ผมว่าโอเคนะ อ่ะมาพูดกันให้ความรู้กันนิดๆหน่อยๆนะ ผมในฐานะ FC คนรักเพื่อไทยคนรัก อดีตนายกทักษิณ รักมากรักตระกูลชินวัตรรักมาก รักดังดวงใจ ออกมาเหลากันสนุกสนุก นิดๆหน่อยๆแค่นั้นเองสวัสดี